พ่ออันนี้ไว้ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวกระเป๋าพ่อกับเรือก็บุบอ่ะ
จัดของใหญ่เลยไปไหนคะวันนี้
ไม่ได้
ไปใต้เหรอ
เอาอันนี้ไว้ไหนเอาไว้ข้างหน้าได้ไหมที่พื้นหรือพื้นหนูกระเป๋าก็ตกเอา
<laughs> ผลไม้จากบ้านดูดาว อ่ะข้ามมาก่อนเดี๋ยวพ่อจัดให้ วันนี้ไปไหนเดินทางไปไหนบอกก่อน
สุรา
สุราษฎร์เหรอโอ้โห ไปหาย่าที่สุราษฎร์อ่ะทริปล่องใต้ครับ โกจูสุราษฎร์ธานีครับ เดี๋ยวแวะงาน อเมริกันที่ชุมพรด้วยนะครับก็รวมพี่น้องของ รถคลาสสิกนะครับรถ อเมริกัน Car Club Southern Thailand นะครับภาคใต้ครับแจกกันที่ชุมพรอ่ะเดี๋ยวเตรียมของก่อนเดี๋ยวเจอกันที่สุราษฎร์ครับ
ทำงานเก็บเงินซื้อรถแต่งรถออกเดินทางกับรถคันเก่าเปิดเบียร์เครื่องยนต์คำรามบนถนนบันทึกความทรงจำจุดหมายทะเลและภูเขาดื่มเบียร์เย็นๆดูพระอาทิตย์ตกดินกับรถคันเก่าเพื่อเราที่รู้ใจพาชมสมบัติเพื่อที่อยู่แดนไกลบันทึกถ่ายภาพความทรง
ผ่านใจกลางเมือง เอ้เพื่อนๆออกเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวทริปนี้เรา ไปเยี่ยม ย่าน้องเพชรดาวนะครับที่สุราษฎร์ธานี แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆแวะขากลับ ที่ชุมพร ก็มีงานรวมรถ คลาสสิกของภาคใต้นะครับก็เป็นงาน meeting ของพี่น้องจังหวัด ชุมพร แล้วก็พี่น้องอีกสิบสี่จังหวัดภาคใต้ที่จะมาร่วมงานกันนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูรถกันไม่รู้ว่าจะมาร่วมงานกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ สุราษฎร์ธานีและขากลับแวะชุมพรครับ ระหว่างทางไม่รู้จะเจอรถสวยๆได้แวะถ่ายให้เพื่อนๆหรือเปล่านะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ใจตลอดไปแสนนานแล้วเราเจอเราไปครับกับรถเขาไม่ได้กัน บอกไปยูทูบเบอร์ เอาไปยูทูบเบอร์ เอาไปยูทูบเบอร์
ขับโคราฝนตกตลอดเลยค่ะ
ฝนตกทุกครั้งเลยขับโคล่าเนี่ยนะ ปัดน้ำฝนหน่อย
สต็อป
ตอนนี้ถึงไหนแล้ว ใกล้ถึงบ้านย่าแล้วมั้ง
ตอนนี้ใกล้ถึงบ้านย่าเหลือง
เออ
วันนี้เราจะไปที่ใต้นะคะ
จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดใต้ค่ะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ค่ะ
อุ้ยฝนตกอีกแล้ว ฝนตกตลอดเลย
ตอนนี้เราใกล้ถึงบ้านย่าแล้วนะคะ ฝนตกตลอดเลยค่ะตลอดทางเมื่อวานอะเพนดาวอะ นอนอยู่แม่เล่าให้ฟังว่าตอนที่ฝนมันสะเทือนอะวินาทีเตือนใจแล้วนะก็ตื่นมากอดแม่
สะเทือนใจฟ้าร้องอะนะ
ใช่
ฝนตกตลอด โซล่าเรา
ปัดน้ำฝนให้ดูสิ
นี่ใช้ได้อยู่ โอเคเจอที่สุราษฎร์
บ๊ายบายสุดท้ายจังหวัดสุราษฎร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
Customize it. What? Save money, buy a car. Customize it. ออกเดินทางกับรถคันเก่าเปิดปีคลื่นของคำรามบนถนนออกบันทึกความทรงจำจุดหมายทะเลและภูเขาดื่มเบียร์เย็นๆดูพระอาทิตย์ตกดินกับรถคันเก่าเพื่อนรถที่รู้ใจ พาชมสมบัติเพื่อที่แหลกลายบันทึกถ่ายภาพความทรงจำดีๆเก็บไว้อยู่ในใจตลอดไปแสนนาน And we will be back again with American cars in the next city. YouTube
ทำอะไรอยู่คะ
YouTuber American
รถโดนฝนตลอดทางต้องจอดตากแดดอะ
อืมโดนฝนตลอดทาง รถเรามีน้ำหยดด้วยใช่ไหม
ใช่ที่ตอนเนี้ย มาพักที่บ้านย่าของ พ่อคือบ้านแม่ของ
บ้านย่าถึงบ้านย่าแล้วอยู่กลางสวนยาง อ่ะจอดตากแดดหน่อย เดี๋ยววันนี้จะไปลุยในเมืองหน่อยนะครับ
พ่อตอนนั้นที่มีรูอ่ะมันชื่อว่าอะไรนะมันมีที่บ้านย่าด้วย
ไหนรู รูแย้รูแย้
แป๊บนึงเมื่อกี้เห็นอยู่เลย
นี่อยู่นี่
ใช่
รูแย้ รูเยิบได้ไหม
เออมันมันมันไม่ออกมาเลยอ่ะใช่ไหม พ่อทำไมแย้มันไม่ออกมาเมื่อก่อนมันจะออกมาเต็มมากเลย
เป็นไร
ลูกไม่ไปด้วยแล้ว
ลูกจะอยู่กับพี่ๆอ่าโอเคเพื่อนๆเดี๋ยว เดินทางเข้า อ่าในเมืองสุราษฎร์นะครับเดี๋ยว ไปกินเฉาก๊วยก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปหลังอู่บาร์นะครับหลังอู่บาร์รถอเมริกันเออหลังอู่ รถอเมริกันนะเป็นเป็นบาร์เป็นพี่บ่าวใน อี พี ไหนสัก อี พี นะเพื่อนๆติดตามอยู่นะครับอ่ะไป
ไปตามลูกอีกรอบไหม
เจ้าอะลูกไม่ไปด้วย โอ้ย ลูกไม่งอแงแม่มันงอแง <laughs> โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันในเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับเดี๋ยว พาไปกินเฉาก๊วยก่อน ดิฉันเป็นลูก คนขายเฉาก๊วยนี่ ร้านเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนช่างศิลป์นะครับก็เป็นเพื่อนกันมารวมยี่สิบกว่าปีแล้วนะ เดี๋ยวพาไปกิน
แล้วจะเลิกเป็นเพื่อนกันวันไหน
ก็พยายามเลิกอยู่เลิกไม่ได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกัน ในเมืองครับ เอาอะไรลอยๆมาอันหนึ่งนี้
ได้ครับผม
<laughs>
เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
โอ้โห เป็นไง อืม
ไม่รู้อะไร
ดี
เอาเป็นลูกชกไหม ลูกลูกชก
เอา โอ้ยมีลูกชกด้วย
มีครับมี
นี่ขนาดลูกชกนะ มีแม่ชกไหม
ไม่มีครับ
<laughs>
รวมกันเลยนะของเบิ้มรวมเลยนะครับ
รวมเลยรวมเลย
ตอนนี้ก็จะเป็นแกร็บนะครับที่เข้ามา
นี่อยู่ร้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
ร้านอยู่ที่บนดินไดมอนด์ดอเลยครับ
ไม่คุยด้วยแล้ว
ร้านอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ครับอำเภอเมือง
ร้านอยู่ในเมืองสุราษฎร์ธานี
ร้านอยู่ในเมืองสุราษฎร์ธานีครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาได้เลยครับ เฉาก๊วยชื่อร้านดิฉันเป็นลูกคนทำเฉาก๊วยนะครับ อันนี้ก็จะมีซับไตเติ้ลขึ้นตรงนี้นะครับดิฉันเป็นลูกคนทำข้าวขัว
ชั่นเป็นโลคนต่ำเจ้ากล้วย
เริ่มออกไปทางราชบุรี
<laughs> นี่พาดูหน้าร้านนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ ร้านเฉาก๊วย ร้อยปีสุราษฎร์ธานี
ระวังรถด้วยนะครับ แต่ไม่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้รับ ยุ่งลูกน้องออกไปตัวเมือง
นี่ที่ร้านผลิตเฉาก๊วยเอง
ใช่ครับที่นี่เป็นโรงงานเฉาก๊วยครับทำมาตั้งแต่รุ่นของคุณแม่ยายก็คือคุณแม่ของบอสผมนี่แหละ
ไม่ได้ อ๋ออันนี้บอส
บอสครับบอสบอส
บอสบอสบอสแล้วแฟนคนไหนแฟนคนไหน
ผมเป็นลูกจ้างประจำชั่วคราวถาวรเลยครับ
โอ้ย
ไล่ออกไม่ได้
ไล่ออกไม่ได้โอ้
ออกไม่ได้คือไล่ก็ไม่ไป คือยังไงก็ไม่ไปว่าจะเป็นลูกจ้างอยู่นี่แหละ
ไหนนี่เหรอ
นี่ครับ
เฉาก๊วยทำเอง
ใช่ครับเฉาก๊วยทำเอง
สูตรสูตรแม่ยาย
สูตรคุณแม่ยายสูตรมาเป็นร้อยปีแล้วนะจริงๆมันมีประวัติเอาไปไหนอ่ะยังไม่ได้เล่าเลย
มันมันมันมืดมันมืดมันมืด มีประวัติด้วยเหรอ
มีประวัติ
ไงเรื่องมันเป็นไง
ยาวเลยคราวเนี้ยก็ทำตั้งแต่รุ่นอาม่า
อ่า
อันนี้เห็นผมไหมนี่
เห็นเห็นเห็น
กล้องมันไปทางนู้นไงกลัวพูดคนเดียวเดี๋ยว
เห็นเห็น เห็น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 
เดี๋ยวเขิน ทำมาตั้งแต่รุ่นอาม่าแล้วอาม่าคงอยู่ที่เมืองจีน
ยังไง อืม
ใช่แต่เมื่อก่อนทำแบบหาบนะ
เป็นหาบหาบขายหาบเล่ขาย
หาขายหาขายแล้วก็ทำบน ลังไม้โอ๊กใช่ไหม ถามเขาดีกว่า
โอ้
ถามเขา
ข้อมูลโคตรมั่วเลย
มันมีประวัติ
รออยู่ว่าจะเล่ายังไง
นี่รู้จริงก็ไม่พูดทำเนี้ยแล้วเดี๋ยวเขาต้องไปตัดอีกมันเสียเวลา
ก็พูดไปก็พูดไปนั่นแหละอ่ะ
อ่าอ่า
เอ่อ
อ่าสรุปว่าทำมาเป็นร้อยปีแล้วเฉาก๊วย
ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อ่า ทำมาเป็นร้อยปีแล้วอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี อยู่ซอยอะไรเนี่ยนี่ซอยอะไรถ้าเกิด
อันนี้เรียกถนนท่าชนะครับแต่ว่าถ้าคนแถวนี้เขาก็เรียกว่าซอยกงซีเก่า
ท่าชนะ ซอย
กงซีเก่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนกงซีเป็นร้านเหล้า
กงซี อ๋อ
ตอนนี้ปิดไปแล้ว
โหยน่ากินมากอันไหนคือลูกช็อกอะเนี่ยขาวๆเนี่ยเหรอ
ใช่ครับผม
เฮ้ย
เป็นของดีจังหวัดพังงาครับซึ่งทางร้านเรานี่ import มาเลยนะ
หวาน เนี่ยมวยทำงานเนี่ยไม่ไม่ได้ถ่ายเลย
ทำงานเก็บเงินซื้อรถแต่งรถนี่ไง
อ๋อแล้วไป เป็นไง โอเคปะ
มันจะกรุบๆนะลูกชกอ่ะ
อืม ไหนชิมหน่อยชิมหน่อย
เอาน้ำเลยไหม
มีน้ำอะไรปะ
หวานชอบกินชาไหมชามาเลยเข้มเอาไหม
เอาหวานน้อยพี่
หวานน้อยนะ
เดี๋ยวแล้วทำไมมันถึงไม่มีน้ำอ่ะ
ไม่มีใช้คลุกเอา
เอาเหรอ
ชงแล้วน้ำมันจะออกมา
อ๋อ นี่เฉาก๊วยทำเองเพื่อนๆอืม
ใช่แล้วครับเฉาก๊วยทำเอง
อร่อย
ร่อยร่อย นี่ แฟนที่เราให้ฟังรู้จักมายี่สิบกว่าปีแล้ว
เล่าไปแล้วเหรอ
ทำไมเพื่อน
เล่าไป อีพี
ถึงไม่เลิกคบ
ไหนนี่
เล่าแล้วหวานบอกว่าทำไมยังคบกันได้ตั้งยี่สิบกว่าปี
ทำไมเพื่อนยังไม่เลิกคบอีก
ติดตังมันอยู่มันเลยไม่เลิก
ไม่มีไม่มีไม่ได้ไม่ได้ติดตังรายการ รู้จักกันมานานแล้วครับ รู้จักกันตั้งแต่ตัวนี้กล้องตามมากล้องตามมา
อืม โหเตี้ยไปเตี้ยไป
ตอนที่นอนอยู่นะแล้วก็อ่าพอมันตื่น
อ่า
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
ขึ้นมาก็จะประมาณนี้เลย
ได้แค่
ก็ได้
ได้
นี้
เท่านี้
แค่นี้ได้แค่นี้
ได้แค่นี้แล้ว
ตอนนี้มายี่สิบกว่าปีแล้ว อร่อยมากเดี๋ยวมีน้ำอะไรมีชาชา
มีชามาเลยครับ
แต่มาเลยด้วย
ชามาเลยที่นี่ของอาเตเข้ม
อร่อย อืม เดี๋ยวแม่หวานทำงานก่อนเบิกตังก่อน วางบินก่อน
อันนี้เป็นสูตรลับของทางร้านยังไงผมขอหันหลังเทนะ
โอ้โห หวงสูตรซะด้วย
ยาวยาวยาว แค่เทไม่ได้จะต้องหวง
แปลนครับ เพื่อนซีสมัยเรียน แก๊งเดียวกันกับพานกล้องนะถ้าเพื่อนๆรู้จักพานกล้องเนี่ยแก๊งเดียวกันเลย
พลานพลานก็
พานกล้องผู้ตกปลาตกได้แต่แกะเบ็ดไม่ได้
ตกปลาด้วยมือเปล่า
อืมเดี๋ยวนี้เขาเก่งแล้วนะเขาเกี่ยวเหยื่อเองได้แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
เออเป็นพรานภาษาอะไรไม่รู้ทำยี่อะไรไม่เป็น
ผ่านกล้องผ่านกล้อง ขอบคุณครับ
โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่กันที่ หลังอู่บาร์ ก็เป็นบาร์ที่อยู่หลังอู่บาร์ลับบาร์ลับหลังอู่ ถ้าเพื่อนๆที่ได้ติดตาม ยูทูปเบิ้มก็จะเห็นว่าที่นี่คืออู่ของพี่บ่าวนะช่างบ่าวนะ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศกันวันนี้เดี๋ยวชวนอ่าแฟนมากินข้าวด้วยที่ร้าน บาร์ลับ
เซอร์ไพรส์ปะเนี่ย
นะ
เซอร์ไพรส์ปะเนี่ย
เซอร์ไพรส์ร้านปิด
เปิดเปิดไปแล้ว
เราเป็นลูกค้าคนแรกเลยมั้งเนี่ยวันเนี้ย
ใช่เพราะร้าน
เราดูนาฬิกาเพราะว่า
ร้านเพิ่งเปิด
ร้านเปิดหกโมงเรามาถึงหกโมงเป๊ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เราตับกาวว่าเรามาคนแรกนี่มีคนแรกมาเราแล้วเนี่ย
มีซ้อมเรือด้วยเหรอพ่อ
ซ้อมก็ซ้อม
พี่บ่าวพี่บ่าว
แข่งเรือยาวชักพระ
อ่า
โอ้ยนี่ครั้งที่แล้วมากินเหล้าอยู่ดีๆกลายเป็น เดี๋ยวสักพักปิดแล้วอูอ่ะเปิดร้านเหล้าอย่างเดียว
บรรยากาศดีนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาถึงนานแล้วครับ
สักพักแล้วครับมาปักเครื่องตรงนี้
มาปักเครื่องนะ
แต่รถจอดแน่น
เนี่ยจอดขึ้นบนฟุตบาทอย่างดีเลยทำเหมือนร้านตัวเองเลย
เออ
เดี๋ยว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 มาสั่ง ฮะ โง่ขึ้นฟุตบาทอย่างนี้ น้องผมแกเป็นนักดนตรีไหมโอ้โห เอาล็อกเลย มาถ่ายบรรยากาศ เฮ้ยเดี๋ยวสวัสดีพี่บ่าวอีกทีบ่าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นเป็นร้านเหล้า
ร้านเหล้าครับ
เดี๋ยวปิดปิดบาร์แล้วอ่าปิดอู่แล้วมาทำทำบาร์พี่บ่าวนะเพื่อนๆได้ดู อี พี รถรถจี๊ปฮอตลอดนะอยู่จอดอยู่ข้างหน้าด้วย มาดูบรรยากาศ ครับครับ มีเวที มีดนตรีสดทุกค่ำคืนนะในเมืองสุราษฎร์ธานีเลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวสั่งอาหารกินรอ เพื่อนมารอแฟนมาไปกินข้าวกันวันนี้อยู่ไม่ดึกเพราะว่าเป็นดาวไม่ได้มา แม่มันร้องไห้ลูกไม่มาด้วย
Save money, buy a car, customize it. Work, save money, buy a car, customize it. ออกเดินทางกับรถคันเก่าเปิดเบียร์เครื่องเครื่องคำรามบนถนนออกบันทึกความทรงจำ จุดหมายทะเลและภูเขาดื่มเบียร์เย็นๆดูพระอาทิตย์ตกดินกับรถคันเก่าเพื่อนรกที่รู้ใจ พาชมสมบัติเพื่อที่ได้ไกลบันทึกถ่ายภาพความทรงจำดีๆเก็บไว้อยู่ในใจตลอดไปแสนนาน And we will be back again with American cars in the next step YouTube of YouTuber YouTuber American American ทำงานเก็บเงินซื้อรถแต่งรถ Work save money buy a car customize it.
Work, save money, buy a car, customize it.
เตรียมออกเดินทางครับ
Work, save money, buy a car, customize it. Work, save money, buy a car, customize it.
อืม เดี๋ยววันนี้ไปต่อสุราษฎร์เอ้ยไม่ใช่ชุมพร งานรวม
อยู่สุราษฎร์จะไปสุราษฎร์
อยู่สุราษฎร์ไปชุมพร
อ่า
ไปเป็นดาวสวัสดีทุกคน
มาสวัสดีค่ะ
อยากไปไปต่อต้นเดือน โรงเรียนปิดเทอมค่ะ
หนุ่มน้องหนุ่มเมะไปอาไปเลยลูกสวัสดีครับ
โป
เอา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  รักกันก่อนพี่บ้าว
เป็นดาว
มารักเอาว่างก่อน
ไป
ไป
สวัสดีพี่ๆก่อน
แล้ว
บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะพี่บอม
ไป
สวัสดีค่ะ
อือหือ
สวัสดียัง
สวัสดีครับ
กอดแล้
เออติ่มเจ้าเลย
ว
อ่าพ่อบอม
อืม อืม
ครับ
เอ้า
อืม
แดงสวัสดีครับ
นอ สวัสดีครับดิว
เราดีครับอาเบิ้มเนี่ยดีครับอาเบิ้ม
ไปกรุงเทพไม่ไปอ่ะ
กอดรักรักอาเบิ้มก่อนรักอาเบิ้มกันก่อน
อาเบิ้มเบิ้ม
เอออย่าไปเลยเว้ย
หนู
บ๊ายบาย
เดินทางกับรถคันเก่าเปิดเบียร์เครื่องเครื่องคำรามบนถนนออกบันทึกความทรงจำ จุดหมายทะเลและภูเขาดื่มเบียร์เย็นๆดูพระอาทิตย์ตกดิน กับรถคันเก่าเพื่อนรกที่รู้ใจ พาชมสมบัติเพื่อที่แหลกลายบันทึกถ่ายภาพความทรงจำดีๆเก็บไว้อยู่ในใจตลอดไปแสนนาน And we will be back again with American cars in the next trip to YouTube um, YouTuber YouTuber American American ทำงานเก็บเงินซื้อรถแต่งรถ Work save money buy a car customize it. Yeah! Work save money buy a car customize it. Customize it. Work, save money, buy a car, customize it. Work, save money, buy a car, customize it. And a car. They also forty up sorry one. I've got a come go and the board. You might get money, buy a car, customize it.